สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม เนี่ยเบิ่ง เครื่องตัดหญ้าให้งัวครับครับผม <laughs> ครับสุดยอดไปเลยลูกพี่ ครับ ตัดหญ้าครับผมเป็น เครื่อง นะครับตัวปั้นครับผม เป็น เพิ่นจะเป็นปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ ย้อนแสงครับผม มุมนี้ย้อนแสงครับ ระบบยกดำได้ครับผม ก็จะเป็น ท้ายมันก็จะมีตัวล็อกปากนกแก้วนะครับสองตัว แล้วก็เอา เพลาตัวนั้นมาหมุน ตัดได้ข้างเดียวครับ เวียนเวียนใช่ไหมครับ เป็นเวียนนะครับผม หมุนรอบนะครับ ก็สีเงาเนี่ยครับผม เพราะตัวปั้นมันอยู่ห่างพุ่น เพิ่นก็ต้องกลับรถมาปั้นนะครับผม ใส่เกียร์สโลว์นะครับรอบ ต่ำๆมันยังปั้นได้ดีครับผม เป็น ไอ้นี่อุปกรณ์ตัวนี้เป็นของ พยับการช่างนะครับผม อุปกรณ์เครื่องปั้นหญ้าเนี่ยครับ ใส่สโลว์ครับใส่สโลว์หนึ่งนะครับ กดให้ละเอียดครับ ฝุ่นสีลายนะครับผม ฝุ่น ก็จะเยอะนะครับผม หน้าแรงนะครับ ฝุ่น แต่ท้ายมุมนี่เพราะแสงอาทิตย์อยู่ทางนี้พอดีครับยอดแสง สี่ล้อนะครับผม สี่ล้อหนึ่ง หนึ่งคานนะครับเป็นคานเดียวนะครับ หญ้าก็ สูงมาเลยครับแต่ว่าไปทางนั้นมันติดห้องครับมันปั้นได้ข้างเดียว ผมไปครับผม กว่าจะเต็มนะครับ เป็นคูโบต้า เอ็ม เก้าพัน นะครับผม ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ อายุก็เกือบเกือบยี่สิบปีครับ เจ้าของว่าเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วครับผมคันนี้ น้ำหนักอยู่ที่สามตันแปดนะครับ ก็ดึงเราครับยิงสโลครับสโนหนึ่งครับผม ล้ม ล้มดีครับ ลมมันแห้งครับผม อากาศ อากาศดีครับผม ลมแรงมากนะครับ ตัวปั้น เป็นไส้เกียร์ฝากนะครับกลับแล้ววะ เสร็จแล้ววะหรือว่าอ้อมมาทางนี้เลย เอาไถนะครับผม ครับ เวียนอ้อมอีกครับผม อากาศดีมากครับผม ลมเย็นๆนะครับ ผ่านไทยซอดมาแล้วครับผม มันก็โดนนะครับ อืมสโลครับ เพราะว่าการใส่เกียร์เร็วมันปั่นปั่นไม่ค่อยละเอียดครับผม ต้องใส่สโลนะครับ ปั่นให้ ปั่นให้งัวก็ต้องปั่นละเอียดเลยครับผม ดึงคันเร่งมือครับผม หนึ่งพิเศษครับ เริ่มเริ่มเริ่มเห็นเห็นหญ้านะครับ สโลแกนข้างรถครับคน คนล่าฝันนะครับผม น่าจะ น่าจะตัดทางนั้นเลยครับ โอ้ฝุ่นหลาย ฝุ่นเยอะครับผม ฝุ่นหญ้าครับผม ลมมันแห้งครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ